เมื่อกี้เราเลือกให้เป็น off ไว้ใช่ไหมครับ มันจะส่งผลในเรื่องของการทำงาน สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับ จอมืดไม่สามารถที่จะรันเกมได้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว My Console Game ผมแอดมินหนุ่มนะครับ ตัว OPL นะครับ หลายคนเนี่ยจากที่มีการสอบถาม เขาบอกว่าไม่สามารถที่จะเล่นได้ แต่ในคลิปนี้ผมจะมาหรือแนะนำ trick นะครับ ที่ถูกต้องกับการตั้งค่า OPL ให้รัน สี่ร้อยแปดสิบ พี ผ่าน เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนตรงนี้เลยนะครับ เวลาที่เราตั้งค่า OPL ผมขอเลือกตัวเกมที่ชื่อว่า R-Type Final แล้วกันนะครับ เรากดปุ่มสามเหลี่ยมเข้ามา มันจะเป็นการตั้งค่า per game นะครับ GSM ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวกราฟิกครับ มาเลือกที่ config GSM ครับ กดเข้าไปครับ มันจะมีให้เราเลือกนะครับว่า setting mode เนี่ย บางครั้งเนี่ยหลายคนอาจจะไปเลือกเป็น global นะครับ ไปเลือกเป็น global global นี่หมายถึงว่าตั้งค่ารวมเลย ใช้อย่างเดียวรวมกันทั้งหมดนะครับ ผมแนะนำว่าให้เราเลือกเป็น per game ครับ per game ก็เฉพาะเกมใครเกมมันนะครับ เราเลือก GSM select ให้เป็น on เอช ดี ที วี นะครับ ผมเลือกเราจะต้องเลือกเป็น เอช ดี ที วี สี่ร้อยแปดสิบ พี นะครับ ตัวนี้เป็นค่ามาตรฐานที่เราควรที่จะเลือกเพื่อที่ให้ตัวเกมมันรันได้ก่อน แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเลือกนะครับ emulate field ผมจะทำตัวอย่างให้ดูในกรณีที่เราเลือกเป็น off นะครับ ถ้าเราเลือกเป็น off นะครับ เกมนี้ ผมเซฟก่อนนะครับ เมื่อกี้เราเลือกเป็น off ไว้นะครับ แล้วเราทำการรันทำการรันเลยครับ เมื่อกี้เราเลือกให้เป็น off ไว้ใช่ไหมครับ การที่เราเลือกเป็น off เนี่ยนะฮะ มันจะส่งผลในเรื่องของการทำงานอย่างชัดเจนเลยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับ จอมืด ไม่สามารถที่จะรันเกมได้ครับ นี่คืออาการของมันเลยนะครับ ในกรณีที่เราไม่ทำการ emulate ตัว field นะครับ เกมเนี่ยไม่สามารถที่จะรันได้นะครับ วันนี้ผมเปิดปิดใหม่นะครับ ที่ R-Type Final อีกทีนึงนะครับ ก่อนหน้านี้เราเลือกเป็น off ไว้ ไม่สามารถรันเกมได้นะครับ ให้เรามาเลือกเป็นที่ on ครับ GSM on นะครับ สี่ร้อยแปดสิบ พี นะครับ เอช ดี ที วี ถ้าเราอยากเล่นโหมดอื่น เอาโหมดนี้ให้ผ่านก่อน คนที่เล่น PS2 to HDMI นะครับ เวลาซื้อไปแล้วเนี่ยใช้งานไม่ได้หรือว่าเล่นเกมค้างเนี่ย เมนูนี้จำเป็นมากครับ เลือกให้มันเป็น on นะครับ เข้ามาแล้วก็เซฟเก็บไว้ครับ และเดี๋ยวคราวนี้รันเกม ในฟังก์ชันเมื่อกี้นะครับ ในการ setup หรือการตั้งค่าเนี่ย เราตั้งเป็น emulate เป็น on ไว้ เนี่ยครับ พอเราตั้งเป็น emulate on นะครับ มันก็จะสามารถที่จะ รันเข้ามาในส่วนของตัวเกมได้ครับ คือคืออย่างน้อยๆในเรื่องของการ emulate การทำงานต่างๆเนี่ยมันทำให้ feel มันครบ pattern ในการทำงานที่เป็น สี่ร้อยแปดสิบ พี ครับ สำหรับใครที่สนใจตัว Upscale นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี ผมเคยทำคลิปลงไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ อาจจะมีจุดด้อยอยู่ประมาณหนึ่งที่ผมเจอก็คือแสงมันสว่าง แต่ว่าใช้งานได้ดีครับในคลิปนี้ผมก็ใช้ตัว Upscale หนึ่งพันแปดสิบ พี เข้ามาที่ตัวจอ แต่ว่าถ้าเราไม่อยากเสียเงินซื้อตัวนี้นะครับ ใช้ตัว PS2 to HDMI นะครับ แล้วก็มาใช้ฟังก์ชันที่ผมกำลังนำเสนอตรงนี้นะครับ เป็น trick นะครับ เป็นวิธีการในการตั้งค่า เพื่อให้รันเกม สี่ร้อยแปดสิบ พี แล้วก็ภาพดีขึ้นนะครับ กลับมาดูกันต่อนะครับ PES นะครับ Pro Evolution สองพันแปด หรือเกมอื่นๆนะครับ เข้ามาที่ GSM นะครับ ผมตั้งให้เป็น on นะครับ Memory Load Slot นะครับ คือเกมเล่นได้แล้ว ก่อนหน้านี้ค้างนะครับ ถ้าไม่เลือก Emulate รันไม่ได้ สุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการนำเอาวิธีการณตรงนี้ไปใช้งาน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ